สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋านะคะ ในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋ามีรถสวยๆนะคะ เอามานำเสนอแล้วก็มา present รีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับ Toyota Fortuner นะคะ พี่คุกกี้ของเรานี่เองนะคะ กับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว Black Top นะคะ สองจุดสี่ ขับ สอง ดีเซลค่ะท่านผู้ชม สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ จุดเด่นคันนี้ที่ทำให้ลูกค้าสนใจเนี่ยมีหลายข้อเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาและเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่ แต่ยังไม่ตัดสินใจจะไปซื้อที่ไหน ลองเข้ามาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ก่อนได้ บอกเลยว่าจะไม่มีผิดหวังแน่นอน กับการที่เราเนี่ยคัดรถมาให้แล้ว แล้วก็คัดพิเศษคัดสรรเกรด A เท่านั้น รับประกันโครงสร้างตรวจสอบคุณภาพรถให้ประกันเครื่องเกียร์มีครบนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งราคาป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะท่านผู้ชมราคาประหยัดไปหลายแสนเลยนะคะ มาดูตัวรถสวยๆเดิมๆกับ body เดิมๆเรียวๆนะคะ วันนี้ รถยังไม่มีการดัดแปลงสภาพใด ๆ เลยนะคะ ก็คือดิบๆจากป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์ใช้ไป แปดหมื่น กิโล ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มา test ได้ได้ มาทดลองขับได้ จะซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ทำได้ทุกอย่างนะคะ เอกสารพร้อมเล่มครบเลยนะคะ หนูบอกเลยภาษีพรบเราก็เตรียมให้เรียบร้อย ความสวยนะคะ จุดเด่นของตัวพี่คุกกี้เนี่ยก็คือรู้ๆอยู่แล้วคือสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสีพระเอกของเขาเลยนะคะ กับพี่ Fortuner นะคะ แล้วเป็นรถที่สวยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะคะของคุกกี้นะคะ ก็ได้หลังคา Black Top ไปด้วยนะคะ ในราคานี้ลูกค้าก็จะซื้อสด จะจัดไฟแนนซ์จะฟรีดาวน์หรือจะเพิ่มดาวน์ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ สวยจริงนะคะ ลูกค้าสวยจริง ๆนะคะคันนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องออปชันพิเศษต่างๆนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running กล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ลูกค้าครบเลยคันนี้ บอดี้เดิมนะคะ เฉี่ยวชนเนี่ยไม่มีเลย แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะคันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ คันนี้ไม่ใช่รถหน่วยงานนะ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะคะท่านผู้ชมดูตาไฟนะคะ ใสๆสวยๆกริบๆเนียนๆนะคะ ไฟหน้าแท้ไฟหน้าเดิม ไฟตัดหมอกคู่เดิมนะคะ พร้อมกระจังหน้ากับโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้ คือไร้ที่ติเลยนะคะ สภาพเนี่ยก็คือไร้ที่ติเลย ใครที่ตามหานะคะ น้องจ้าจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถ้าก้าวย่างเข้ามาในบริษัทนี้นะคะ รับรองลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิทธิพิเศษนะคะของทางแบงก์หรือว่าเรื่องคุณภาพชื่อเสียงนะคะของทางเราที่บอสของเราเนี่ยก็สร้างมาถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเรื่องคุณภาพความน่าเชื่อถือความไว้ใจนะคะ ลูกค้ามีให้จ้าจ๋ามีให้ลูกค้าเต็มร้อยเลยนะคะ ตรงแก็บด้านข้างนะคะ ลูกค้าดูความสวยความสดนะคะ ลูกค้าดูคลิปให้จบก่อนนะคะ น้องจ้าจ๋าจะพาไปดูทีละมุมทีละจุดนะคะ ลูกค้าว่ารถที่จ้าจ๋า เอามาให้ชมคันนี้นะวันนี้นะคะ ก็คือไร้ที่ติจริงๆ เพราะรถไม่มีแปลงเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ standard โรงงานนะคะ ดูความใหม่ความกริบนะคะท่านผู้ชมสวยคุ้มมากคันนี้ เดิมเนียนจริงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารถจะโดนยำมาหรือว่ารถพลิกคว่ำชนหนักจนจมน้ำมา ลูกค้าตัดข้อนั้นทิ้งได้เลย เพราะว่าเรามีในส่วนของการตรวจสอบรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดให้ลูกค้าตรวจสอบดูประวัติได้อยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างสวยใสนะคะสีดำดูความใหม่กริบนะคะ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แต่ตัวนี้นะคะยังไม่มี Blind Spot Monitor นะอ่ะยังไม่มีนะคะตัวนี้ยังไม่มี มีแต่ความสวยความเดิมมาให้นะคะ กระจกโลโก้แท้โลโก้เดิมโรงงาน น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็คุณลูกค้านะคะ ทุกๆท่านเนี่ยได้มาสัมผัสแล้วก็เห็นรถตัวจริงมาก สวยตรงปกแน่นอนนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าจะพาชมณวันนี้ ฟิล์มติดให้แล้วนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ขนาด หกสิบ รอบคันนะคะ ซื้อรถราคาหลักล้านนะคะ ลูกค้าแล้วได้ไมล์แปดหมื่นแล้วประหยัดจากป้ายแดงไปตั้งเยอะนะคะน้องจ๋าถือว่าคุ้มนะคะคันนี้นะคะ ทะเบียน สามเก้าห้าเก้า ทะเบียนสวยๆเลยนะคะ ตัวแกบด้านข้างเนี่ยนะคะ ลูกค้าให้ดูรายละเอียด แกบข้าง แกบแท้ไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะ ตัวรถบอดี้สวยเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวแคสซีเนี่ยนะคะ แคสซีใหม่มากนะคะ ลูกค้านะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีสนิมเกาะไหมจะผุไหมช่วงล่างนะคะ คือสภาพเนี่ยตัวรถเนี่ยที่น้องจ๋ากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือมันสอดคล้องกับตัวเลขไมล์มากๆนะคะ ซึ่งไมล์แปดหมื่นนะคะ ราคานี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ราคาเช็คกลางท้องตลาดได้เลยนะคะ ไมล์แปดหมื่นนะคะ สภาพเดิมๆกริบมาก ตัวยางคันนี้นะคะ ตัวยางเนี่ยติดเนี่ยยางได้ปียี่สิบสองอ่ะยังไม่ได้ติดรถมานะคะ แต่ยางได้ปียี่สิบสองดูดอกยางนะคะเหลือๆเดินทางไปไหนตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอน หนูบอกเลยนะคะ ทัศนวิสัยการมองเห็นดีเยี่ยมชัดเจน พร้อมกับตัวบอดี้เดิมของรถ บอกเลยว่าถ้าน้องกระจ๋าสปาให้อีกหนึ่งรอบเนี่ย ไม่แพ้ป้ายแดงจริงๆนะคะคันนี้ สภาพสวยน่าใช้มากนะคะ คุณลูกค้าทุกอาชีพนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของ Legender ได้นะคะ จะซื้อคนเดียวก็จบ จะซื้อจะให้มีคนค้ำก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้ลูกค้า ถ้าคันนี้ฟรีดาวน์จะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เท่านั้นนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ คุณลูกค้าถ้ายังกลัวหรือกังวลในส่วนของกลัวได้รถไม่สวยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยนะคะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการจะซื้อรถมือสองอาจจะเป็นคันแรกนะคะ ในการเราเลือกซื้อรถมือสองนะ ลูกค้าสบายใจได้อ่ะดูถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เนี่ยก็คือได้ครบไปหมดเลยนะ ก็คือให้ดูตัวรถว่าเนี่ยโครงสร้างต่างๆ ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ให้ชมเลย ตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะ เพราะว่าเราจะคัดรถเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าเราจะคัดรถตรวจสอบสภาพก่อนก่อนที่จะนำเข้ามาให้คุณลูกค้าไปใช้งานต่อนะคะ ในระยะยาวๆในการที่ได้รถไปใช้แบบคุ้มๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Headroom ที่ดูใหม่ดูสวยมาก ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจะแขวนเบาะหรือว่าจะเอาเบาะลงนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่ง พี พี วี ที่ขายดีแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะสำหรับความสวยนะคะของพี่ Fortuner นะ ตัว น็อตนะคะ ลูกค้าดูเลยนะน็อตทุกตัวที่ลูกค้าเห็นน้องจ้าจ๋าแพนกล้องให้ดู อยากให้เห็นความสวยความเดิมนะคะ ตัวฝาน็อต ฝาท้ายเนี่ยนะคะน็อตฝาท้ายเนี่ยสภาพเดิมแม้กระทั่งท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดทุกอย่างดูสวยดูสดดูน่าใช้มากๆ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ครอบครองรถคันนี้น้องจ้าจ๋าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าได้รถเดิมแล้วก็รถใหม่มากนะคะ รุ่นนี้เขาจะมี click sensor แล้วนะคะ ลูกค้านะ คือตัวพี่ Fortuner หรือว่าจะเป็น Toyota ทุกแบรนด์ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าในเรื่องการรักษาหรือว่าการดูแล maintenance เนี่ยค่อนข้างจะไม่แพงอะไหล่หาง่าย สอง ก็คือปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยนะคะไม่มีนะคะจ้าจ๋าก็บอกเลยว่าไม่มีจริงๆ รับประกันจากใจที่เป็นครอบครัว Toyota นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ ในตัวรถก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษนะ ไฟท้ายเนี่ย ท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะ ลูกค้า ท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะ ตัว คิ้วนะคะ กระจกนะคะ หรือรวมไปถึงตัว กระจกปัดน้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนกระจกด้านหลังนะคะ สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ ตัวรถนะคะ พร้อมสปอยเลอร์ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเหลืองนะคะ สบายใจหายห่วงได้ค่ะ ซื้อรถกับน้องจ้าจ๋านะคะ ดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าแนะนำพาดูให้นะคะ เห็นเห็นคลิปน้องจ้าจ๋ารีวิวแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่อยากได้พอดี แล้ว มาเห็นคลิปน้องจ้าจ๋า present พอดีนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ปรึกษาน้องจ้าจ๋านะคะ สอบถามรายละเอียดค่างวดหรืออยากจะซื้อสดนะคะทำได้หมดเลยนะ มาดูแคสซีด้านขวา แคสซีด้านขวานี่นะคะ ลูกค้า มองไปพร้อมๆกันนะคะ นอนดูคลิปแล้วนะคะ มองไปพร้อมๆกันแล้วก็แล้วก็มานัดดูรถกันได้เลยนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยน้องจ๋าบอกเลยว่ายังไม่เคยมีการกลึงนะ เพราะว่าเดิมหมดเลยแม็กไม่มีขูดไม่มีเบียดนะคะ ก็คือเดิมหมดเลย ตัวฝาท้ายนะคะนี่แก็บข้างแท้เดิมไม่มีอ้าไม่มีง้าง ลักษณะตัวรถตัวสเกิร์ตรอบคันต่างๆนะคะ สภาพตัวรถคือเดิมมากนะคะ เซ็นเซอร์รุ่นนี้ก็มีให้แล้วนะคะ เซ็นเซอร์รุ่นนี้ก็มีให้แล้วนะ กล้อง กล้องถอยหรือว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะคะ ก็มีครบเลยนะ เอามาดูนะคะภายใน นะคะ ภายใน นี่นะคะ แผงประตูสวยสดนะคะ สีดำแดงนะคะ แล้วก็ตัว ลำโพงนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวระบบลำโพงเนี่ยรอบทิศทางเลย เพราะว่าจะเป็นลำโพงของระบบ เจ บี แอล นะคะ มาพร้อมกับตัวที่พักแขนนะคะ เป็นสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดง แล้วก็กระจกออโต้ทั้งสี่บานทั้งหมดเลยนะคะน็อตคานเสา A เสา B นะคะ ให้ลูกค้าชมวันนี้เอามาให้ชมแบบสวยๆเลย น้องจ๊ะจ๋าอยากให้เห็นทุกซอกทุกมุม เพราะว่ารถกริบมากนะคะ เนียนสวยมากภายในไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ รวมไปถึงตัวโครงสร้างซึ่งทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขไมล์ไปหมดเลยนะคะ แปดหมื่น กิโลนะคะ นี่เบาะเวลาเราจะพับนะคะ นี่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะ เราก็แค่กดแค่ตรงนี้เองนะ เบาะแถวกลางเนี่ยพับปรับได้นะคะ ลูกค้า เบาะแถวกลางเนี่ยพับปรับได้นะคะ ดูใหม่นี่นะคะ สวย สวยมากนะคะ ตัว เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มียุบไม่มียุ่ยเลย เฮดรูมสะอาดสะอ้านไฟก็เป็น แอล อี ดี แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงดังนะคะรถคันนี้สวยจริงค่ะท่านผู้ชมนะคะ ซื้อรถกับน้องจ๋านะคะลูกค้านะคะ สบายใจได้เลยน้องจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวเหมือนญาติมิตรเหมือนญาติพี่น้องนะคะ ลูกค้ามาเอาตัวรถเดิมๆกับจ้าจ๋าไปใช้งานนะคะ เสียงปิดประตูเนี่ยไม่มีตกนะคะ ลูกค้านะ เสียงปิดประตูไม่มีตก ที่เปิดก็เป็น Smart Entry นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาเหมือนเดิมเสียงปิดประตูไม่ว่าจะฝั่งคนขับหรือทั้งสี่บานนะคะ ก็ไม่มีตก คือใหม่จริงๆนะคะท่านผู้ชมนะ คือคันนี้ใหม่นะคะ คุ้ม นะคะ ใครที่เดินทางไกลเนี่ยนะคะ ลูกค้านะ คุ้มมาก แล้วก็ได้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่ตัวน็อตทุกตัวทุกจุดเนี่ยจ้าจ๋าให้ชมนะคะ อยากให้เห็นความเดิม อยากให้เห็นความคุ้มค่า อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้งานในระยะยาวๆนะคะ ซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าก็ได้จะได้สบายใจนะคะ ไปซื้อ ที่ไหนมาแล้วยังไม่ถูกใจหรือว่าไปดูที่ไหนมาแล้วยังไม่ชอบ ลองให้น้องจ้าจ๋าเป็นอีกทางหนึ่งตัวเลือกนะคะ กับการที่จะซื้อรถครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นปรับแปดทิศทางนะคะสอง เบาะเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ดูความใหม่ของสครับเพจ รายละเอียดรถคือกริบมากนะคะน็อต คานเสาบีนะคะ ตัวน็อตท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดชัดเจนเดิมมากนะคะ ตะคงตะเข็บเนี่ยบอกเลยลูกค้ามาดูได้นะคะ ตะคงตะเข็บลูกค้าดูได้ เพราะว่าเราจะไม่เอารถคว่ำมาขายนะคะ ลูกค้าเราจะขายรถเกรดเดียวเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะคะ เลขไมล์ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของฝั่ง เครื่องยนต์นะคะ อ่ะ ร้อนมากนะคะ อากาศวันนี้ นี่เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็ดูใหม่นะคะ ดูสดดูใหม่มากนะคะ ดูสวยดู ดูแกรมเลยนะคะ ค่ะนะคะ นี่คือเลขไมล์นะ แปดหมื่น หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร คือตั้งแต่จ้าจ๋าปิดประตูเข้ามานะคะ ลูกค้าสังเกตได้ไหมสิ่งที่อะไรที่เปลี่ยนไปก็คือเก็บเสียงด้านนอกได้ดีมากนะคะ แล้วลูกค้าดูความสวยความสดของตัวพวงมาลัยนะ ลูกค้าดูนะคะ นี่ cruise control paddle shift ครบทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามี Apple CarPlay ให้แล้วนะคะ รถสดมากนะคะ ดูจ้าจ๋าปิด นะคะ ประตูแล้ว ด้วยความใหม่แล้วก็ความสดของตัวรถนะคะ เสียงรบกวนด้านนอกนะคะ หรือว่าเสียงเครื่องยนต์นะแทบจะไม่อยากแทบจะไม่ได้ยินเลยเนี่ยคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะให้ดูในส่วนของกล้องถอยนะ มันจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะท่านผู้ชมนี่ เราเลือกโหมดได้เลยว่าเราจะดูเลือกโหมดไหนอ่ะด้านข้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังฝั่งเดียวนะคะ ตรงที่เป็นเส้นขอบเส้นอ่าตัวเขาตีเส้นนะคะ เป็นซองเนี่ยก็มีบอกระบุเลย หรือว่าเราจะดูแบบ สาม ดี แบบนี้ก็ได้นะคะเป็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนชอบนะคะ หลายคนตามหานะคะ โดยป้ายแดงเนี่ยบอกเลยว่าแพงจริงๆนะคะสำหรับถ้าเป็นแบบชาวบ้านหรือว่าจะเป็นคนที่แบบว่าอ่าเราทำงานแบบว่าเอออยากมี Fortuner หนึ่งคันเนี่ยแต่ว่าป้ายแดงบางทีมันแรงไปนะคะ อยากหามือสองสภาพเทียบเท่าป้ายแดงราคาประหยัดไปตั้งเยอะก็ลองดูคันนี้ได้ค่ะนะคะปรึกษาจ้าจ๋าได้เลยแอร์เนี่ยเป็นตัว Air Auto Duo แยกโซนนะคะ เลือกโหมดได้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Auto Duo แยกโซนนะคะ นี่ฝั่งนี้แล้วแต่ชอบมี wireless charge แล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีเฉพาะตัว Legender เท่านั้นนะคะลูกค้า ตัว Legender เท่านั้นเลยนะตรงคอนโซลตรงอ่าคอนโซลของที่เก็บแก้วน้ำนะคะ ก็ยังดูใหม่ดูสวยนะคะ สปริงนะคะเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมา ยังดูสดดูกริบอยู่เลยนะคะคอนโซลเกียร์นะคะ หัวเกียร์ไม่มีถลอกนะคอนโซลเกียร์หัวเกียร์ไม่มีถลอกนะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ ที่พักแขนก็ยังไม่ช้ำเลยนะคะ ก็ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่ตัวเบาะนะคะของข้างคนขับเนี่ยโอ้โห คือกริบมากนะคะ กริบมากใครที่สนใจเนี่ยนะคะ อยากได้อยากเอาไปใช้งานสักหนึ่งคันนะคะน้องจ๋าก็มีให้คันเดียวเลยคันนี้นะคะ ที่กระจกส่องนะคะบังแดดให้เนี่ยเขามีกระจกส่องแต่งหน้าให้นะคะ ก็จะมีแสงสว่างให้ด้วย ก็จะมีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ นี่กระจกส่องหน้านะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ คนไหนที่ ชอบขับรถสูงๆ แล้วก็ชอบทัศนวิสัยในการมองเห็นขับขี่เนี่ยนุบอกเลยมันมองได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เวลาเราขับรถบนท้องถนนเราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ วิสัยทัศน์มองเห็นเนี่ยดีชัดเจนมากๆนะคะอ่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ น้องจ๋าพามาชมเลยนะคะ พามาชมเลยนะคะ กับความเดิม เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วนะคะ ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ ใครใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ การขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็รีบติดต่อเข้ามาหาจ้าจ๋าได้เลย เดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กับไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะคะใช่ไหมถ้าน้องจ๋าจำไม่ผิดนะแต่เราก็เรียกกัน สองพันสี่ร้อย นะคะ ตัวแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะเชื้อเพลิงดีเซลแล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะคะไม่มีการแปลงนะคะต้องขอย้ำก่อนว่าเครื่องยนต์ไม่มีการดัดแปลงนะคะดูความใหม่นะคะตัวเครื่องยนต์สดนะคะไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะเสียงเครื่องยนต์นิ่งมากนะคะเพราะว่าเดิมนะคะลูกค้าเพราะว่าเครื่องยนต์นี้เดิมมากดูปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะลูกค้านะแล้วก็ตัวปั๊ม นะคะโลโก้โตโยต้านะคะสวยๆมากๆเลยนะคะคานด้านหน้านะคะคานยึด โคมไฟนะคะตัวน็อตรวมไปถึงคานด้านหน้าตัวที่เป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะคะอันนี้คือตรวจสอบได้ตาเปล่าได้เลยนะคะลูกค้าให้ดูเห็นความสวยความเดิมว่าน็อตที่เป็นตัวยึดกับตัวคานด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่มีขยับแสดงว่ารถด้านหน้าไม่มีชนนะคะเนี่ยคานหน้าเดิมนะคะตัวน็อตยึดคานหน้าเสากลางนะคะรวมไปถึงฝาปิดหม้อน้ำนะคะไม่มีโก่งนะคะไม่มีรอยน้ำกระเซ็นจะไม่เห็นคราบขี้เกลือเลยนะคะลูกค้าดูชัดเจนได้เลยนะคะน้องก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะ แล้วก็อีกจุดเด่นสำคัญนะคะลูกค้าถ้าโครงสร้างเดิมเสร็จปุ๊บเราก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ นะ คือไมล์แค่ แปดหมื่น นะคะกับรถเจ็ดที่นั่งแล้วไมล์ใช้น้อยขนาดนี้เครื่องยนต์ยังไงก็ไม่ช้ำยังไงก็ไม่หลวมแน่นอนนะคะถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้อยมากๆนะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะส่วนแบตเตอรี่นะคะลูกค้าหลายคนกังวลและกลัวว่าเพิ่งออกไปเนี่ยจะหมดนะคะอาจจะใช้ไม่นานแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลจ้าจ๋าเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะคือบริษัทเพชรยนต์เปลี่ยนให้แล้วนะ วันที่ สิบเจ็ด เดือนสาม ปีหกแปด ก็คือเดือนนี้นะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบ ห้า นะคะก็เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่กี่วันเองนะคะเจ็ดวัน หกวัน เจ็ดวันประมาณนี้ได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ไปเลยค่ะลูกค้าคุ้มๆคันนี้นะคะน้องบอกเลยนะนี่ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะคันนี้หลุดจองมานะคะน้องก็จ๋าก็เลยเอามารีวิวแล้วก็มาให้ชมกันแบบสดๆเรียวๆแบบนี้รับประกันทุกชิ้นส่วนนะคะว่ารถของเราเนี่ยเดิมแน่นอนสีแท้สีเดิมเอกสารครบเล่มพร้อมภาษีพรบพร้อมนะคะออกได้ทั่วประเทศนะคะออกได้ทั่วประเทศนะคะนี่บริษัทเพชรยนต์ใหญ่โตกว้างขวางพื้นที่ห้าไร่นะคะสาขาหนึ่งนะคะเป็นพื้นที่ของเราเองเปิดทำการขายรถมือสองมา ยี่สิบห้า ปีเข้าปีที่ ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเรื่องชื่อเสียงและคุณภาพรถของเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะนะคะฝากไปด้วยนะคะลูกค้าเผื่อใครต้องการเข้ามาดูรถนะคะน้องก็จ๋าก็จะแนะนำให้จองล็อกรถเข้ามาก่อนถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเซลล์ห้าสิบท่านนะคะขายออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพราะอย่างนั้นไม่ทันแน่นอนและรถหนูก็เหลือแค่คันเดียวด้วยกับ Legender สองจุดสี่ Black Top สีขาวคันนี้นะคะ ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ฝากไว้ด้วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ